สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Piggy นะครับ ได้ข่าวว่าเขาปิด chapter ไปแล้วใช่ไหม ใช่ไหม chapter สิบสองแล้วใช่ไหม โอเคปะถ้าไม่พูดระหว่างเกมก็ขออภัยด้วยนะครับ ปะ นั่นแหละก็ขออภัยด้วย easy ผมจะทำอะไรที่เกรียนที่สุดในโลกให้ดูนะครับ คุณมานี่ใช่ไหม แบบนี้นะถ้ามันมีของ แต่หาอะไรไม่เจอกันเลยเซิร์ฟนี้ จะได้มีประโยชน์ กับสังคม มันมาแล้ว เกือบแล้ว ไปดิเฮ้ย เออ ได้แล้ว เอาค้อนมาสำคัญ ได้แล้ว ว้า ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนเล่นเลย game over เลยนะครับ มาติดตามกันว่าผมจะได้เป็น Piggy ไหมถึงว่าผมจะได้เป็นผู้เล่นที่แบบ ถึงเรียกสั้นๆคือการหักหลังนั่นเอง เฮ้ยผมรู้สึกผมชอบชื่อนี้เหมือนกันนะหักหลังอ่ะ ใครตามมานะ เสร็จแน่ ผมเปลี่ยนชื่อนะครับ กลายเป็น Channel เอส ดี นะครับ สองห้าสองห้า นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจเขียน ผมเขียนมั่วๆไปเราได้ตัวเลขแบบนี้เฉยๆนั่นแหละ ผมว่าเหมือนผมไม่ได้เป็นอะ ถ้าเราไม่ได้เป็นเราก็เลือกบิกกี้ก่อนเนาะ เหมือนได้เป็นแล้วแฮะ ก็ได้แฮะ โอ้ยได้เป็น ทำไมไม่เลือกกันนั้นวะ ถ้าตั้งใจว่าจะได้เป็นเนี่ย ไม่เป็นไร จะไล่แกงแบนให้หมดอ่ะ อันดับแรกนะคุณอย่าเพิ่งวิ่งไปไหนคุณอ่ะต้องไปหาที่ห้องแรกก่อนห้องที่คุณมีสเปิร์ตอนเป็นคนนี่แหละ ใช้ดีใหม่ก็ต้องเป็นอันนี้ ผมจะเก็บเงินซื้อในโนบิกกี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งอ่ะ มาเลย แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ดูห้องนี้เปล่า Yes ได้แล้ว เฮ้ยทำอะไร เฮ้ย เฮ้ยทำอะไร ขอโทษนะคะมีน้อง อยู่ห้องนี้กันหรือเปล่า ไม่ จะมาอยู่ห้องนี้ จะมาอยู่ห้องนั้น จะ ผมแก่แบบนี้เลย Yes แต่ไม่หนึ่งคน เฮ้ย Yes ผมคิดว่าเหมือนจะเก็บเงินซื้อในโนบิกี้ได้แล้วเฮ้ยอยู่แต่นี่ โอเคครับ มีน้องเฉยๆครับ ผมไปไม่ได้อ่ะ Yes ได้แล้ว เออ เล่นเป็นบิกกี้ก็เก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย อ๋อมีแหวนพานดีๆแล้ว โอ้ย เดี๋ยวตัดไปตอนเลยว่ะ แปดวินะครับ ผมฟาฝั่งนี้สักแป๊บหนึ่ง อุ้ย ซื้อได้แล้วนี่นา โอเคครับเล่นอีกสตาร์หนึ่ง ผมก็ไม่รู้นะว่าซื้อคูณสองบิกกี้จะได้เป็นสองครั้งเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคูณสองบิกกี้จะได้เป็นสองครั้งถึงสามก็ไม่รู้นะครับ มาเราขอเรียกนี่ก่อนเนาะ เพราะเราก็แค่อยากจะให้ตัวตัวคอนเนาะ ว้าว ตายแล้ว ผมเพิ่งข้ามไปเอง อย่าหลอกหลอนแล้วเคยนะ ขอร้อง เออแต่ละคนเรียกนะ นี่ ไอหมักฝรั่ง ฉันจะเอาแกไปทอด แกไม่มีทาง ฉันอ่ะจะหยุดดังเพื่อแกไม่ให้ฉันแกกินลูกฉัน ไม่มีทางฉันจะกินไหนเละเป็นขี้เลย ข้อหาที่นายกินฉัน ฉันจะยิงปืนใส่แก เว็บ โอ้ยยังไม่เวลาเรานานกว่าเพื่อนมันอะ โอเค ผมอยากเป็นบิกกี้ ขอลองหน่อยนะ ห้ามโดนมิสเตอร์พีนะครับ ไอไอตัวต้นเหตุเนี่ย นั่นแหละ มันอยู่ไหน แหลกมากครับ โอเคครับไปชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ บาย เอ้ายังไม่บาย ขอเล่นอีกรอบนึง โอเค มันอยู่ไหน เอ้ยอย่าหนีกันดิน้อง เอฟ ซี ให้พี่ลองฟังก่อน โอเคครับไปชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ บาย ทำไมผมกดไม่ได้